โอเคครับ C400 GT นะครับ เป็นรถที่มีปัญหาคลาสสิกมากก็คือ ตัวเวอร์ชันแรกนะครับ ตัว 2019 2020 2021 ที่เป็น คันเร่งธรรมดา ปัญหาคลาสสิกมากของรุ่นนี้ก็คือ เบาดับนะครับ หนึ่งในปัญหานั้นน่ะค่อนข้างมีปัญหาเยอะมากที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวมอเตอร์เดินเบาเนี่ย อันนี้มันตอนนี้ถอดมาปุ๊บดำปี๋เลยนะครับสกปรกมากนะครับ อันนี้ให้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ทั้งชุดนะครับทำความสะอาดให้มันดี เพราะว่ามันส่งผล เกี่ยวกับอากาศนะครับแล้วมันขัดพอมันมอเตอร์มันขัดปุ๊บมันก็จะดับ นะครับ อันนี้คือหนึ่งในปัญหานั้น แล้วก็ปัญหาอีกปัญหานึงก็คือซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ที่เป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะมีปัญหา แล้ว ที่มันสกปรกอ่ะผมเข้าใจว่าเกิดจาก ชุด ID ที่มันส่งมาทางนี้ฮะแล้วสายเส้นนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแตกทุกทีเลยนะครับของ BM ในรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ไม่เป็น แต่ว่ารุ่นเก่าเป็นทุกคันเลย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสาย ID เส้นนี้ให้นะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวจะล้าง เอาล้างมอเตอร์เดินเบาด้วยตัวนี้นะครับ ผมปกติผมจะใช้ตัวนี้ CRC Cleaner ของThrottling Body Air Intake เนี่ย ไอตัวเนี้ยล้างนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับไปคืน แล้วคันนี้ก็จะมาทำ Dynamic Upgrade ต่อหลังจากนี้ฮะก็คิดว่าปัญหาเนี้ยอย่างน้อยอ่ะก็จะลดไปถึง 80-90%เลยนะครับ น่าจะอาการเบาดับอาจจะเริ่มหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะว่า มันเป็นปัญหาของรถรุ่นนี้เนื่องจาก ตัวเนี้ยมันจะสกปรกง่าย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันสกปรกจากเขม่าอะเขม่าเนี่ยครับมันดำปิดปีเลย มันเกิดจากอะไร มันน่าจะเกิดจาก ระบบของท่อ ID วาล์ว ID จากเครื่องนะครับ มันเปิดให้ไอเสียออกมาทางนี้ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเกิดจากปัญหานี้แล้วเหมือนทาง BM แก้ปัญหานี้ไปแล้วด้วยการทำเวอร์ชันใหม่ขึ้นมา คือเวอร์ชัน2021 แล้วก็ ปัญหานั้นนะหายไปเลยนะครับ สิ้นหมดไปเลย ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดนี้เสร็จแล้วประกอบกลับคืนนะครับ